รวมรถมือสอง jk ค่ะ มาพร้อมกับรถเก๋งมือสองราคาหลักหมื่นนะคะ Ford Focus ปี ศูนย์หก เกียร์ออโต้ค่ะ รถสภาพดีพร้อมขับต่อได้เลยค่ะทุกท่านไม่ต้องไปเก็บอะไรเพิ่มนะคะ สีสันดูดีตลอดทั้งคันค่ะ ภายในกว้างสวยออปชั่นครบนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยเบาะไม่มีรอยขาดนะคะ ไม่ช้ำค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบๆ แอร์เย็นฉ่ำ ความร้อนนิ่งๆ ภาษีเต็ม เล่มเอกสารมีครบนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ราคาเงินสด ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ มีเล่มมีเอกสารพร้อมนะคะ รถสวยๆ ขับไปกันแดดกันฝน ขับไปทำงานกันนะคะ สบายๆค่ะทุกท่าน รถอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามคุยกันได้นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิป สามารถโทรไปคุยขอข้อมูลประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติมได้โดยตรงเลยนะคะ แต่ก็อย่าลืมนัดหมายไปดูตัวรถกันด้วยค่ะ ไปดูด้วยตนเอง ไปทดลองขับกันด้วย ไปตรวจสอบรถและเอกสารต่างๆนะคะ จะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายค่ะ แอดมินก็เพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ